ช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะมาก ทำยังไงเราถึงจะรู้ว่า Etsy เนี่ยส่งข้อความมาให้เราจริงๆนะคะ ก็เข้าไปตรง Message นะคะ แล้วก็กดตรง from Etsy ค่ะ ก็จะมีข้อความมาให้เรานะคะ เป็น Etsy จริงๆ ตามนี้เลยค่ะ เราสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ว่า Etsy ส่งอะไรมาให้เราบ้าง อย่างของพี่องุ่นเคยอยู่ครั้งหนึ่งเขาก็ส่งเกี่ยวกับการสมัคร Etsy Payment มาให้ แล้วให้เหมือน cashback กลับมา 125 เหรียญนะคะ ตรงนี้เราก็กดลิงก์สมัครได้เลย ไม่ใช่มิจฉาชีพแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันมาจาก Etsy แต่ถ้าเกิดมันมาในข้อความทั่วไปเหมือนเราคุยกับลูกค้าทั่วไป อันนั้นน่ะ Etsy ปลอมนะคะ ดังนั้นอย่าไปกดลิงก์หรือไปให้ข้อมูลไปกรอกข้อมูลหรือไป Verify กับพวกมิจฉาชีพโดยเด็ดขาดนะคะ ไม่นั้นจะโดนดูดเงินหมดแบงค์นะคะ หมดบัตรเครดิต ซึ่งพี่องุ่นเคยเจอเคสน้องคนหนึ่งที่ Verify ข้อมูลให้ข้อมูลบัตรเครดิตไปค่ะ ก็โดนสูญเงินไป 15,000 บาทนะคะ แล้วก็แถมร้านโดนปิดด้วยค่ะ ก็มาแจ้งเตือนกันนะคะ